แล้วพวกผมนาย PeinSinHeart นะวันนี้จะมีรีวิวคีย์บอร์ดยี่ห้อ NEOLUTION E-SPORT นะรุ่น HERCULES นะฮะ ถือว่าราคานี้คุ้มค่ากับ คุณภาพที่ได้มามากนะราคาประมาณ 990 บาทนะฮะ ผมซื้อที่ JB มา ตัวนี้ support 3 Windows XP Vista 7 แล้วก็ Windows 8 นะ ตัวด้านหน้านี่ <laughs> อะไรบอกเลยนะ จากข้างหลัง โอเค นี่ ตัวนี้มีแผ่น driver มาให้ 1 อันนะ ก็ไม่มีคู่มือนะมันจะมีบอกที่กล่องแทนนะว่า F1 slow down key wow time อะไรก็ว่าไปนะ โอเค นะ นี่ สิ่งที่บอกมากับตัวกล่องนะโอ้ยอยากคิดหาย 1 9 มัลติมีเดียนะมีปุ่มมัลติมีเดีย9ปุ่มนะ แล้วก็สามารถไปตั้งค่าที่ตัว driver อีกทียังได้นะ ไฟ backlight สีแดงนะ ก็มีรูระบายน้ำ Full Speed USB Connector ใช้ Connector แบบ USB นะ Support Guide อะไรก็ว่าไปนะ โอเค นี่ครบหมดแล้วนะ นี่เอากล่องออก นี่ครับเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะครับ แล้วขอเปิดไฟแบบ ไฟปรับได้3ระดับนะครับ1ติดไปติดกล้องจับได้ไหม เปิดแค่ 20% เอ้ย20หรือ40วะ40รู้สึก40นะครับ 60% นะครับแล้วก็ 100% เลยนะ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างนะครับนะครับ โหมด breathing นะครับ ติดไหม อย่างกดใหม่ โอเคนี่ ไฟจะค่อยๆแผ่วสว่าง แผ่วสว่าง แผ่วสว่างอย่างนี้นะ โอเค นี่ครับปุ่มมัลติมีเดียนะมีทั้ง M1 M2 M3 นี่คือปุ่มปรับโปรไฟล์นะ นี่กดปุ๊บ นี่คือ M1 M2 M3 ปรับโปรไฟล์เนี่ยเดี๋ยวถ้าลองกด M1 ไฟมันจะกระพริบอย่างนี้ M1 นะ นี่ มันจะบอกว่านี่กำลังใช้โปรไฟล์ที่1นะ <coughs> แล้วพอเรากด M2 มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ N3 นะ โอเคกลับมาใช้ N1 นะสวยดิ โอเค นะแล้วก็ต่อไปไปดู หน้าตาของเจ้า driver หรือซอฟต์แวร์ที่เขาเอามาให้นะครับไปนะครับ โอเคครับ นี่คือโปรแกรมของเจ้า NEOLUTION E-SPORT HERCULES นะ นี่คือการตั้ง macro ปุ่มเดียวนะ Single Key เราจะไม่สามารถปรับปุ่ม macro นี้ได้ครับ ถ้าปรับลงทีเราต้องไป macro setting นะ นี่ อันนี้ผมอะไร ลองแล้ว นะนี่ Advanced นะครับ นี่คือ polling rate ความเร็วนะ โหมดของไฟ ที่ผมปรับไว้ก็คือโปรไฟล์ที่1เมื่อกี้ปรับ breathing นะครับ โอเค นี่คือโปรไฟล์คร่าวๆแล้วเนี่ย ลองกดดูนะ มันจะแทน นะ นี่เมื่อกี้ตั้ง R ใช่ ไม่ติด นี่ ไป macro setting นะ assign macro นี่เขาเยอะไป เดี๋ยวโอเคเอาใหม่นะ ปุ๊บ นี่โอเค สร้างโปรไฟล์ใหม่ก่อนนะ ชื่อโปรไฟล์ เอา นี่ แนวสมมติ A D record ไปงี้นะ ปุ๊บ stop recording นะ เอาตรงนี้ โอเค โอเคไปเลยเนี่ย นี่กด มันกำลัง เซฟอยู่นะ โอเค เสร็จแล้ว เนี่ย ต่อยาวๆอย่างนี้เลยนี่กดปุ่มเดียวนะ ปุ่ม G1 อย่างเดียวนะ โอเค เดี๋ยวกลับไปตั้งให้เป็นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยว ลวน รีเซ็ตก่อน โอเค นะ ตัวกล่องมันบอกว่ากดได้ Anti ghosting ได้ 18 ปุ่ม 18 ปุ่มนะเดี๋ยวจะไปลองกดดูนะโอเคถูกตัดไปตอนกดลองใช้โปรแกรมเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกดกันนะ1 2 3 4เดี๋ยวต้องว่าง5 6 7 7 7ติดไหม ไม่ติดเอาลองทางนี้1 2 3 4 5 6อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะเดี๋ยวลองเป็น Gaming Profile นะ งั้นผมไม่ติดนะ ต้องเป็นลองไป Gaming Mode ดูนะ โอเค กดไปติดละ1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9แล้วกดไม่พอมือไม่พอ เอาอะไรกดดีวะ บอกปากกาเคมีกดไหม1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2โอเคถือว่า มากพอสำหรับการเล่นเกมก็พอนะประมาณ12ปุ่มนะ โอเค แล้วก็จบการรีวิวไปได้เพียง